จะแต่งตัวสิไปหยังสมหมวยฮะ
แต่งมาซื้อแล้วก็มาบ่ปากเนาะ
เจ้าเบิ่งหน้าเจ้ากับลูกโป่งดูว่ามันประเทศไทยเอ้ยหน้าลอยได้เคยเห็นบ่นี่เออใส่เบิ่งหน้าเจ้าดูหึอาบไปน้ำ
อาบแล้ว
โอ้พี่น้องเบิ่งหน้าเรา
เนี่ยปัดแก้มมันน่ะ
ปุ่นไปย่าของเขาอีกโอ้ยมื้อนี้สิไปไปคือนางฟ้ากลับมาคือหมาข้างถนนอีกบ่
อืม
ฮะเออเฮ็ดไปได้พี่น้องเบิ่งดูพุ่นแต่งหน้านี่เบิ่งหน้าบัดนี้ยามแต่งหน้าบัดนี้อ้าเข้าไปปากยุบเข้าไปโอ้ยพี่น้องตอนนี้ตอนสิออกเด้อค่ะถ้าเบิ่งตอนสิเข้าเด้อพี่น้องเด้อเราสิเข้าแบบใดอืมพุ่นน่ะพุ่นเออใครอยู่อาบน้ำอยู่แม่นบ่
อืม
เออบ่ฮอดปีหน้าตัวสันอาบแล้วนี่กินบ่ได้ติยำ
กินมันแล้ว
มีกำลังหรอบ่
อืมแล้วก็จะกินเบียร์
โอ้เลยได้สิกินเบียร์เอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะถ้าลวดลวดอยู่โอ้มาเป็นตะเปียงแป้งเปียงครีมคักแน่แท้มานี่พุ่นน่ะให้เราแต่งพี่น้องเราจะไปกินเบียร์เอ้ยพุ่นน่ะเอาเฮ็ดไปพุ่นน่ะเฮ็ดไปหน้ากับปากพี่น้องเบิ่งโลดการแต่งตัวก็มาเป็นอันดับหนึ่งไปใส่ไปใส่ของเขาไปใส่ของน้องจนสิเบิดพี่น้องเบิ่งดูเออพุ่นน่ะตัวของน้องพุ่นน่ะเฮ็ดเข้าไปปากอาเซเวอยู่หืมโอ้คือสิมาตรฐานคักเนาะอืมเฮ็ดไปพี่น้องเบิ่งหน้าเราโลดหน้าตายามเราแต่งเบิ่งปากเบิ่งคิ้วเบิ่งตาเราพี่น้องเอ้ยข่อยบ่อยากพากอืมเออเฮ็ดไปอืมอืมโอ้ตายตายมันเบิดแล้วมันเบิดแล้วอันแนวปัดเขาน่ะแหม่แนวอิหยังก่อพุ่นน่ะมันสิบ่หักบ่เฮ็ดแห้งคักปานนั้นหืมเอาถูเข้าไป
โอ้
เออ
โอ้โอเคจ้ะกูไปนั่งได้กู
เออ
บ่
อืมเฮ็ดเข้าไปเบิ่งดูเบิ่งดูบ่ธรรมดาพี่น้องอืมเห็นเขาแต่งหยังก็อยากแต่งนำเขาได้เหมือนคนของเจ้าของเบิ่งว่ามีหยังคือเขาบ่ <laughs> เหมยเหลียวเบิ่งของเจ้าของหรอกเหลียวเบิ่งว่ามีหยังคือเขาคือกันบ่ว่ามีหยังคือกูบ่ว่าเบิ่งดูพี่น้องเขาไปแต่งนำเด้บัดนี้เออใส่ของเจ้าของเหมือนพุ่นเดี๋ยว
แม่นี่แม่กูอยากได้นี่แม่
เออพุ่นพุ่นพุ่นมีการสิไปลวงของเขาพุ่นเด้พี่น้องนี่แม่นี่แม่กูอยากท่าแห้งพะนะว่าเขาไปใส่น้ำเคียงแต่งหน้าเขามานี่อ้าวพุ่นเฮ็ดไปเอ้ยอืมอืมเราแต่งตัวเตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเราเตรียมพร้อมแล้วเพื่อนน่ะอืมเบ้ย คักคักคักอืมเอาแล้วมื้อนี้ลูกภูเขาสิลงแล้วภูเขาแต่ละข้างเบิดพุ่นน่ะเบิ่งคิ้วแล้วพี่น้องเบิ่งคิ้วแล้ว อืมโอ้ย นะโอ้เทคนิคเรามีเว้ยเบิ่งดู โอ้มาตรฐานมาตรฐาน อืมเอาเฮ็ดไป เบ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อแต่งออกมาแล้วเราสิเป็นจั่งใดคิ้วเรา เราสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวข้อยสิพาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กรีดตาแล้วพี่น้องกรีดตาแล้วใกล้สิแล้วแล้วอืมโอ้ ว่าธรรมดาตัวนี้สมหมวยนี่ เฮ็ดเข้าไป แต่งได้แต่งดีเนาะ เออว่าสิออกแต่งให้สวยแต่งให้เลิศ เชิดให้ได้อืม แต่บัดเขามาพี่น้องเอ้ยข่อยว่าคักก็สร้างสะ อืมเพิ่น เห็นของเขาเห็นหยังก็เห็นน้ำเขาเด้นี่เห็นของน้องมีหยังก็มาเห็นมาแต่งดีแบบนี้เบิ่งเด้อเพิ่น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 โอ้ โอ้ อืม มาตรฐานคักเอาคอยเฮ็ดไป อืมอืมเลียขึ้นไปตาเจ้าน่ะสมหมวยเลียขึ้นไป อืม โอ้ เอาเฮ็ดเข้าไป โอ้เราก็เซียนตัวละพี่น้องอืมเราก็เซียนตัวเอาเฮ็ดเข้าไป เออ อืมโอ้ปากแดงใจไว้แล้ว อืม เว้าก็บ่ได้เด้ตอนนี้พี่น้องใส่มันกันน่ะสวยไป
สวยแล้ว
ยิ้มมันกันน่ะ ยิ้มมันกันน่ะตามไอ้อันนี้ไหมลิปสติกไหมโอ้แง่งหน้าแง่งหลัง ถามพี่น้องดูสวยบ่
สวยบ่พี่น้อง
เออก็ว่าสวยคอมเมนต์มาบอกนางในเด้อจ้าคิวนางค่ะก็ภูเขาสองลูกติดกันพุ่นพี่น้องอืม พุ่นยังบ่คัก อ้าวให้เราแต่งหน้าไปเด้อพี่น้องเด้อ